สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MR Ms Mar นะคะวันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยากจะลองอะไรใหม่ๆนะคะก็เลยได้ทำน้องตัวกระตูนอันนี้มานะคะก็เพราะว่าเราเนี่ย อยากจะเ,เขาเรียกว่าลองทำเอส m r ในหลายๆรูปแบบนะคะถึงแม้มันจะคล้ายๆกับพี่ๆ v t วี e r นะคะแต่ความจริงแล้วนั้นเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนอีกหลายอย่างเลยละคะ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงนะคะกล่อมให้ทุกคนเนี่ยหลับกันนะคะโอเคถ้าทุกๆคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าคะ่ะ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเราขอขอบคุณนะคะพี่ๆนะคะที่ส่งกำลังใจแล้วก็สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะคะโอเคถ้าทุกๆคนพร้อมแล้วแลวเราก็พร้อมแล้วด้วยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ I still remember, the sand remember on Inside the heaven, was I sustained with the whole thing? You had put your. sweater We're just polyester But you like a batter Wish I were Heather <laughs> เออหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ <laughs> แล้วก็เพลงต่อไปเราจะล้องเพลงอะไรดีนะเพลงเมื่อกี้ก็เป็นเพลงที่เราชอบฟังบ่อยๆเลยนะคะ เพลงต่อไปงั้นเราจะขอร้องเพลงไทยบ้างก็แล้วกันเนาะเรามาเริ่มเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะคะวนให้ลมสูดพัดหัวใจพี่ลอยไปจากดิดนแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกลสุดกาแฟาที่ไกลแสนไกลล่องลอยไปวนให้ลมสูดพัด ้งงไปถึฝากดวงใจที่ลอยล่องไปบนสะพานสุดก็ฝันใจจะไปถึงได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึง่งหัวใจนัองถามตระลร็งเพราะรำพึงรงพันจนพี่คนดี การที่ชายนั้นแตงก็ใครใจต้องชนจะปัสสาวะดวงดชัยฤด,ดดวงเกตาฤดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ยิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใชายที่ไม่มีใครวอนให้ลงพระทาใจนองไปถึงฝากดวงใจนั้น สุดกาแฟหัวใจนัจ่นจะไปถึงได้สุดตาแค่เพียงครั้งหนึง่งหัวใจนังน่งแทบจะถึงเพ้อถึงเพ่งทุกพันถึงพี่คนดีแก่พี่ชายนั่งแทบกับใครใจนั่งจนแทบพันสุดตาดวงดวงใจดวงดวงแก้วตาดวงดวงดาราดวง เพลงเพลงหนึ่งแล้วนะคะเริ่มง่วงหรือยังคะถ้าจะฟังเพลินะคะไม่อยากจะขั้นเลยแต่ว่าเราก็ต้องเลือกเพลงต่อไปแล้วล่ะคะ่ะจะเพลงอะไรทีนะเอ่อเรามาเริ่มเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ I remember your for me Bizina play guys foot it to Is Oh, yay, yay. I see you sharing no mud but well, you think in my car I give you all of me, no, you don't wanna be in love. Oh yeah, yeah, really Where you got a face, oh yeah, yeah I just wanna be the one, but you, you you hit and run me now i'm all along crying or clean you broke my heart to small for it. took my love to slap me now now it's eight in the morning head in the morning i'm a story that said i true i can Had to be the one to let me down to call me blue and to see with someone who i'll put her in and, her. and the is gone. Oh, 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 oh. All oh. oh, my love is gone. Now you're dead, gone. All oh, my love is gone, and the head is crowned. Think all alone. I'm trying for something, but it can't feel. Have my back and go on, they don't feel like home. Too much trying to remember, i feel so huge you. How I messed up love without you. I refuse. I just wanna be the one, but you, you already done to me. Why you have me and run me now? I'm all alone. You broke my heart just from fun. Took my love, to let me down. Now it's egg in the money, head in the money. All because of you and my the story that said that true. I can feel the blinking you. You have to be the one to let me down. To call the And to see me someone who How could call her and you In the looking back now you're dead and gone My love is gone too เราไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเด็กดีเริ่มนอนแล้วหรือยังคะเด็กดีน่าจะเริ่มหลับแล้วค่ะไม่อยากจะกวนจังเลยงั้นจะลองเพลงกล่อมเป็นเพลงต่อไปนะคะปเปิดเิ่มกันเลยค่ะอเออไม่ถูเจ้เพลงอะไรดีค่ะเพลงมันเยอะแยะไปหมดเลยอม อนึกออกแล้วล่ะคะ่ะพร้อมนะมนมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือจนวัน ใช่นะสิผิดแล้วแมงมุมตายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเลือดทนวันหนึ่งมันหนีคนเอ้ยหนีฝนหรือเปล่าวันหนึ่งมันตากฝนไล้ไลยล,ยลงจากบนหลงัลงคาลังคานั้นสีแดงน้ำน้ำแห้งลงไปลงมามัวนเนื้อทีปล่านี้ จบ่ะแม่มุมลายตัวนั้นใช่คุณที่รักหรือเปลา่านอนหลับตาหน่อยนะพรุ่งนี้ตื่นมาทำตาเลือกวา่าอเออไม่ใช่ <c oughs> ออ แมงมุมลายฝันดีนะคะ <c oughs> นึกเนื้อไม่ออกเลยมเมื่อกี้คิดสดเลยเนี่ยเออคันขันยากเหมือนกันนะแล้วว่าดึกแล้วก็ควรจะไปนอนกันนะคะแล้วก็ควรจะไปเหมือนกันนะบายบายฝันดีคะ่ะฮิฮิ